บทที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด ความแข็งแกร่งของเจ้าอู๋จีและจูจื้อซานนั้นเทียบกันมิได้เหมือนทั้งสองไม่ได้อยู่ในโลกเดียวกัน พันธมิตรบู้ของคุณไร้ยางอายขนาดนั้นเลยเหรอ ตงเจียห่าวพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา จูจื้อซานมองไปที่ตงเจียห่าวทันที ตงเจียห่าวที่นี่ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณ คุณควรออกไปดีกว่า ถ้าคุณทำให้ฉันโกรธไม่ต้องพูดถึงอูจงชั้นยอดสองคนที่ปกป้องคุณ แม้ว่าจะมีสิบคน ฉันก็สามารถฆ่าได้อย่างง่ายดาย ออกไป แก ตงเจียห่าวโกรธจัดดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ นายน้อย ในเวลานี้ปรมาจารย์บูสองคนของตระกูลตงคว้าตัวตงเจียห่าวออกไปโดยตรง พวกเขารู้ดีว่าด้วยความแข็งแกร่งของพวกเขาทั้งสอง ไม่มีทางที่จะต่อสู้กับจูจื้อซานได้ ไม่ต้องพูดถึงว่ายังมีผู้ถือกฎสี่คนอยู่ที่นี่ พี่ตงขอบคุณโปรดถอยออกไปผมไม่อยากให้คุณได้รับบาดเจ็บเพราะผม เฉินผิงรู้ดีว่าความแข็งแกร่งของเขาเองไม่เพียงพอที่จะแข่งขันกับพันธมิตรบู ตงเจียห่าวถูกชายสองคนลากลงไป พวกคุณก็ควรลงไปด้วย เฉินผิงหันกลับไปมองที่เจ้าหลี่กัว ไปซิ่วซานและคนอื่นๆ คุณเฉิน ทั้งเจ้าหลี่กัวและไปซิ่วซานไม่อยากลงไป เพราะตอนนี้อนาคตของพวกเขาผูกติดอยู่กับเฉินผิงแล้ว พี่เฉินเราจะสู้กับพวกเขาฉันไม่เชื่อว่าพันธมิตรบูจะกล้าฆ่าพวกเราทุกคนต่อหน้าผู้คนมากมายขนาดนี้ เจ้าจวงพูดอย่างไม่เกรงกลัว แต่เมื่อเจ้าจวงพูดจบจูจื้อซานก็โบกมือและร่างของเจ้าจวงก็บินไปข้างหลังทันที จวงเอ๋อ เจ้าหลี่กัวรีบก้าวไปข้างหน้าและช่วยเจ้าจวงลุกขึ้น เฉินผิงกัดฟันด้วยสีหน้าดุร้าย ฉันคือคนที่คุณต้องรับมือด้วย หากคุณมีความสามารถก็โจมตีฉันเลย เฉินผิงแกยังเด็กเกินไปที่จะต่อสู้กับเรา แค่พึ่งพาคนเหล่านี้ที่อยู่ข้างหลังแก แกยังอยากต่อสู้กับฉันอยู่อีกเหรอ ฉันแค่พูดอะไรสักคำก็จะมีคนมากมายในที่นี้ที่จะฆ่าคนพวกนี้เพื่อฉัน แค่ยอมแพ้และหยุดดิ้นรนซะ จูจื้อซานพูดอย่างเย่อหยิ่งกับเฉินผิง ยอมแพ้แม่ของแกสิ เฉินผิงได้ละทิ้งชีวิตและความตายไปแล้ว และวันนี้ไม่ว่าชีวิตหรือความตายเขาก็อยากจะสนุก หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็ตบจูจื้อซานด้วยฝ่ามือเดียว จูจื้อซานขมวดคิ้วร่างของเขาหายไปในพริบตา และเขาก็กลับมาที่อัฒจันทร์โดยตรง จับเขาไป จูจื้อซานจะไม่ติดตามเฉินผิงด้วยตนเอง โดยมีผู้คนมากมายเฝ้าดูอยู่ หากเขาโจมตีเฉินผิงด้วยตนเอง มันจะดูเหมือนว่าเขาไร้สถานะมากเกินไป เมื่อผู้อาวุโสผู้บังคับใช้กฎทั้งสี่ได้ยินสิ่งนี้ พวกเขาก็ดำเนินการกับเฉินผิงทันที โซ่ตรวนล่องหนสี่เส้นก็เข้ามาหาเฉินผิง เพื่อปราบปรามเขาทันที ในทันใดนั้น แขนขาของเฉินผิงก็ถูกมัดทำให้เฉินผิงไม่สามารถขยับได้ ดวงตาของเฉินผิงเบิกกว้างแสงสีทองบนร่างกายของเขาเริ่มสั่นไหว และพลังส่วนหนึ่งของมังกรก็ฟื้นคืนมา ในขณะนี้เฉินผิงก็ระเบิดออกมา อาร์ เฉินผิงคำรามกัดฟันและต่อต้านอย่างสิ้นหวัง พยายามหลุดออกจากพันธนาการ แต่ผู้อาวุโสที่บังคับใช้กฎทั้งสี่คนนี้ล้วนอยู่ในจุดสุดยอดของอู่จง และพวกเขาเชื่อฟังคำสั่งของผู้นำพันธมิตรเท่านั้น แม้แต่กัวเว่ยก็ไม่มีสิทธิ์สั่งพวกเขา เฉินผิงดิ้นรนอย่างดุเดือด และเมื่อผู้อาวุโสผู้บังคับใช้กฎทั้งสี่เห็นสิ่งนี้ พวกเขาก็มองหน้ากัน และมีแสงที่เปล่งออกมาจากมือของพวกเขาในทันที แสงนี้เหมือนกับกระแสไฟฟ้าแรงสูงที่ไหลไปตามโซ่ตรวนไปยังร่างกายของเฉินผิง ร่างกายของเฉินผิงสั่นอย่างรุนแรง และมีเลือดพุ่งออกมาจากปากของเขา บูม ร่างกายของเฉินผิงทนไม่ไหวอีกต่อไป และเขาก็ล้มลงกับพื้นราวกับถูกไฟช็อต ฮึ่มแกอย่าประเมินความสามารถของตัวเองสูงเกินไป เมื่อมองไปที่เฉินผิงที่ล้มลงกับพื้น จูจื้อซานก็คั่นเสียงอย่างเย็นชา เมื่อผู้อาวุโสบังคับใช้กฎทั้งสี่คนต้องการก้าวไปข้างหน้าและพาเฉินผิงออกไป พวกเขาก็ประหลาดใจที่พบว่าเฉินผิงค่อยๆลุกขึ้นยืน และระหว่างคิ้วของเขามีแสงสีแดงสดลุกโชนราวกับเปลวไฟ บทที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด แสงสีทองปกคลุมร่างกายของเฉินผิงอีกครั้ง และเกล็ดก็งอกออกมาห่อหุ้มร่างกายของเขา แม้แต่ดวงตาของเขาก็ยังมองเห็นเปลวเพลิง เฉินผิงเผาแก่นแท้และเลือดของเขา นะนะ นี่เขากำลังดิ้นรนจนตาย ความสามารถเช่นนี้จะถูกทำลายที่นี่ในวันนี้ หาแก่นแท้และเลือดนั้นเทียบเท่ากับการฆ่าห่านเพื่อที่จะเอาไข่ทองคำ ตั้งแต่จำความได้ฉันไม่เคยได้ยินว่าใครที่สามารถหลบหนีพันธนาการแห่งนรกจากผู้อาวุโสที่บังคับใช้กฎได้ ทุกคนกำลังพูดและบางคนก็รู้สึกเสียใจกับเฉินผิง ท้ายที่สุดแล้วมันไม่ง่ายเลยที่อัจฉริยะจะปรากฏในโลกบูและเฉินผิงก็เป็นอัจฉริยะแต่อารมณ์ของเฉินผิงถูกกำหนดให้เขาไปไกลไม่ได้ หยุดดิ้นรนหากแกยังดิ้นรนต่อไปแกจะตายทันที จูจื้อซานพูดอย่างเย็นชา เฉินผิงกัดฟันและมองดูจูจื้อซานด้วยดวงตาสีแดงของเขา แสงสีทองที่เล็ดลอดออกมาจากร่างกายของเขายังคงพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง อาร์เฉินผิงคำรามจากนั้นมังกรทองก็ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าจากร่างของเขา ร่างกายของเฉินผิงเปล่งประกายออร่าที่ไม่เคยมีใครเคยสัมผัสมาก่อน มันเหมือนกับว่าพลังนี้เล็ดลอดออกมาจากนรกขุมที่เก้าพร้อมกลิ่นแห่งความตายอันแรงกล้า ทุกคนสะดุ้งกับลมหายใจนี้และร่างกายของพวกเขาก็สั่นสะท้าน เมื่อผู้อาวุโสบังคับใช้กฎทั้งสี่เห็นสิ่งนี้ เส้นเลือดของพวกเขาก็ปูดโปนออกมา และพวกเขาก็กดไปทางเฉินผิงด้วยพลังปราบปรามอย่างต่อเนื่อง แก่นแท้และเลือดในร่างกายของเฉินผิงกำลังเผาไหม้อย่างดุเดือด และแสงสีทองบนร่างกายของเขาก็พุ่งสูงขึ้นราวกับว่าดวงอาทิตย์ตกจากท้องฟ้ายังไงอย่างนั้น ฆ่าเขาซะ จูจื้อซานเห็นสิ่งนี้กล้ามเนื้อที่มุมหางตาของเขากระตุกอย่างรุนแรง และเขาก็ออกคำสั่งเสียงดัง ผู้อาวุโสผู้บังคับใช้กฎทั้งสี่พยักหน้า และในทันทีพวกเขาทั้งหมดก็รวบรวมพลังอันน่าทึ่ง พลังทั้งสี่รวมกัน และรัศมีทำลายสวรรค์ก็กวาดไปทั่วสถานที่ ตูม โลกสั่นสะเทือนดวงอาทิตย์และดวงจันทร์สูญเสียแสงสว่าง ไม่เคยมีใครสามารถรอดจากความพยายามร่วมกันของผู้อาวุโสที่บังคับใช้กฎทั้งสี่คนได้ พลังที่แยกเวลาและสถานที่เข้าโจมตีเฉินผิงอย่างแรง ในขณะนี้เฉินผิงยังคงถูกควบคุมเอาไว้เมื่อพลังนี้กำลังจะทะลุเข้าไปในร่างกายของเขา เขาทำได้เพียงเฝ้าดูอย่างช่วยไม่ได้ เขาไม่สามารถหลุดพ้นจากพันธนาการที่มองไม่เห็นนี้ได้ ผู้อาวุโสผู้บังคับใช้กฎผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสี่ของพันธมิตรบูร่วมมือกันเหมือนหมาหมู่ เพื่อจัดการกับชายหนุ่มคนเดียว พวกคุณจะหน้าด้านไปถึงไหน ทันใดนั้นมีแสงแวบวับมาจากท้องฟ้า ตามมาด้วยเสียงตะโกนอย่างโกรธเคือง พลังที่ฉีกเวลาและสถานที่ถูกแยกออกจากกันในทันที และภาพเหตุการณ์ก็กลับสู่ความสงบฉับพลัน ทุกคนตกใจและรีบมองไปรอบๆ และพบว่าในระยะไกลมีร่างสี่ร่างเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าพวกเขาจะอยู่ห่างไกล แต่ทุกคนก็สัมผัสได้ถึงรัศมีอันน่าสะพรึงกลัวของคนทั้งสี่นี้ โซ่ตรวนล่องหนที่ควบคุมเฉินผิงก็หายไปทันที และใบหน้าของผู้อาวุโสที่บังคับใช้กฎทั้งสี่ก็ดูน่าเกลียดราวกับกินขี้ สี่ผู้ยิ่งใหญ่แห่งหุบเขาคนโฉด มีคนตะโกนและฉากนั้นเต็มไปด้วยเสียงอุทานด้วยความประหลาดใจ ใจของทุกคนอยู่ในลำคอดูเหมือนผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสี่คนนี้จะอารมณ์เสียมาก การแสดงออกของจูจื้อซานเปลี่ยนไปครั้งแล้วครั้งเล่า เขามองไปที่ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสี่จากที่ห่างไกลและรีบกระซิบคำสองสามคำเข้าหูของกัวเว่ย กัวเว่ยพยักหน้าและรีบเพ่นหายไป เฉินผิงเงยหน้าขึ้นช้าๆและมองไปที่คนสี่คนที่ช่วยชีวิตเขาไว้ เห็นเพียงร่างของคนสี่คนลอยลงมา แต่ละคนดูโดดเด่นมาก ชายชราคนหนึ่งที่มีศีรษะล้านและมีหนวดเคราสีเทา มองไปที่เฉินผิงที่นอนอยู่บนพื้น เขาโบกมือเบาๆ และพลังอันอ่อนโยนก็ปกคลุมเฉินผิง จากนั้นอาการบาดเจ็บบนร่างกายของเขาก็กู้คืนด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า คุณเฉิน ในเวลานี้เจ้าอูจี เจ้าหลี่กัวและคนอื่นๆรีบเข้ามาพยุงเฉินผิงลุกขึ้น ขอบคุณผู้อาวุโสทั้งสี่ที่ช่วยผม เฉินผิงกล่าวพร้อมกับโค้งคำนับเล็กน้อยให้กับพวกเขาทั้งสี่คน เจ้าไม่จำเป็นต้องขอบคุณเราเราแค่ได้รับความไว้วางใจจากผู้อื่น แต่เมื่ออายุยังน้อยเจ้ากล้าที่จะยั่วยุกลุ่มพันธมิตรบู๊แห่งจิงตู เจ้าช่างกล้าหาญยิ่งนัก ชายชราหัวล้านและเคราสีเทากล่าว